จิตใจบุญนะครับมาร่วมงานในวันนี้นะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้ วงดนตรีนะคะได้ซาวเสียงเช็คเสียงก่อนสักครู่นะคะเพื่อจะให้ทุกท่านนะคะได้ฟังบทเพลงเพราะๆนะคะจากวงดนตรีของเรานะคะซึ่งในค่ำคืนนี้ค่ะก็อย่างที่แจ้งว่ามีทั้งหมดสี่วงด้วยกันนะคะที่จะมาร่วมสร้างความสนุกสนานให้กับทุกๆท่านนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้อยู่ร่วมสนุกนะคะจนเลิกงานกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะเราจะนำทุกท่านนะคะเข้าสู่พิธีการเล็กน้อยนะคะในค่ำคืนนี้ค่ะเพราะว่าเราได้รับเกียรติอย่างสูงสุดเลยนะคะจากท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสามจังหวัดบุรีรัมย์นะคะท่านสมบูรณ์สารามค่ะที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในค่ำคืนนี้ค่ะ และก่อนที่ท่านประธานจะกล่าวเปิดงานนั้นนะคะก็จะเป็นในส่วนของการกล่าวต้อนรับนะคะโดยคณะผู้บริหารนะคะของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์นะคะนำโดยท่านผู้อำนวยการวิทยาพลศรีนะคะท่าน รองผู้อำนวยการอีกสามท่านนะคะก็ขอให้ท่านได้เตรียมพร้อมบริเวณด้านหน้าได้เลยนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์นะคะก็จะมีท่านรองผู้อำนวยการสามท่านนะคะก็ประกอบไปด้วยท่านรองผู้อำนวยการอดุลผิวผันนะคะท่านรองผู้อำนวยการสุรชาติกิรติตกุลและก็ท่านรองวิริยะพัฒนาวิสิทธิ์ค่ะ ตอนนี้ฝนก็โปรยปลายมาเล็กน้อยนะคะต้องขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะก็มานั่งร่วมกันรับประทานอาหารกันไปพลางๆก่อนนะคะก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการนะคะ คุณหนาฝาข้างกันมากเลยค่ะมองไปด้านนี้ก็เต็มนะคะด้านนู้นก็เต็มเลยนะคะ ฝั่งนู้นมองเห็นไหมคะอาหารค่อนข้างจะมืดนะคะ ทุกคนก็ได้พบปะพูดคุยกันนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะ ศิษย์เก่าอาชีวะศิษย์เก่าเกษตรบุรีรัมย์ทั่วประเทศเลยนะคะที่ได้มารวมกันที่นี่นะคะก่อเกิดเป็นงานวันนี้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะเก้าสิบปีนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ อยู่มาจนถึงปัจจุบันแล้วก็คุณภาพอย่างที่ท่านรองผู้ว่าการสิทธิชนนำเรียนไปเมื่อสักครู่นะคะผลงานคุณภาพการันตีมากมายเลยนะคะซึ่งถ้าจะให้กล่าวนะคะก็คงจะเยอะนะคะซึ่งท่านก็สามารถเข้าไปดูประวัติแล้วก็ผลงานของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ได้นะคะในส่วนของหน้าเว็บไซต์ของวิทยาลัยนะคะซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวเกษตรบุรีรัมย์โดยแท้จริงค่ะ เป็นยังไงคะท่านรองพร้อมไหมคะ
ครับท่านผู้เกียรติที่รักและเคารพครับโอกาสนี้ขอนำพา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับผมขออนุญาตแนะนำผู้ที่เป็นประธานในพิธีในวันนี้ซึ่งถือว่าท่านได้เสียสละเวลามีค่าเพื่อ การจัดการศึกษาด้าน การเกษตรซึ่งถือว่าเป็นหัวใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ท่านคณะรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้นะครับได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับทางด้านการอาชีวศึกษาในการที่จะขับเคลื่อนประเทศเพื่อที่จะก้าวไปสู่การแข่งขันในระดับนานาชาติขออนุญาตแนะนำครับท่านประธานในพิธี
ค่ะ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบุรีรัมย์เขตสามค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านสมบูรณ์สารามค่ะ
ครับนี่คือผู้ใหญ่ใจดีนะครับของชาวจังหวัดบุรีรัมย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์ครับ โอกาสนี้กระผมใคร่ขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับท่านคณะผู้บริหารของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ขึ้นบนเวทีและขออนุญาตขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้บริการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ท่านผู้บริการวิทยาพลศรีครับพร้อมกับทีมงานเชิญครับ
เรียนเชิญค่ะ ท่านรองผู้ในการวิทยาอดุลผิวพันธ์แล้วก็ท่านรองวิริยะพัฒนาวิสิทธิ์ค่ะเรียนเชิญด้านบนเลยค่ะ
กับเรียนท่าน อดีตผู้อำนวยการพจน์พรหมบุตร ท่าน ศาสตราจารย์ดรศิลป์ พันพินิจ ท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ปัญญาเจริญพจน์ ท่านพี่สสสมบูรณ์สารัม ท่านศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านสมศักดิ์ชอบทำดี ผู้บริหารหลายๆองค์กร ไม่ว่าจะเป็นชาวอาชีวศึกษาของพวกเรา แล้วก็ ชาวการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมงาน ร้อยใจ เก้าสิบ ปีเกษตรบุรีรัมย์ในวันนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ ทั้งท่านที่อยู่ใกล้ ท่านที่อยู่ไกล จากสุพรรณบุรีผอ.ถาวร จากขอนแก่นผอ.สมมาตรเอียดขิม แล้วก็จากศรีขอรภูมิผอ.วราวุธและอื่นๆครับ ที่ ก็ต้องกลับอภัยหลายๆท่านนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามเราซาบซึ้งใจ พี่น้องเราทุกท่านเป็นอย่างสูง วันนี้ ผมใช้มาเสมอว่าเราคือครอบครัวเกษตรบุรีรัมย์ ท่านผู้ใหญ่ได้เมตตามาเยี่ยม พี่ๆตั้งแต่รุ่นก่อนรุ่นหนึ่ง ที่ประดิษฐ์วันนี้มาแต่เช้าที่ประดิษฐ์พันพินิจนะครับ ที่ณรงค์ รวยสูงเนิน พร้อมภรรยาก็ไลน์ส่งข้อความมาให้กำลังใจอยู่ตลอด ที่สมศักดิ์เจนรำเข้ามาสอบถามความเป็นไปเป็นมา พี่อ๋อยจักรชัยรุ่นแปดก็ เป็นตัวตั้งตัวตีในการจัดทำหนังสือที่ระลึก เก้าสิบ ปีเกษตรบุรีรัมย์จนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี วันนี้ชาวเราเกษตรบุรีรัมย์ก็ต้องกราบขอบพระคุณ ก็ขอนำเรียนข้อมูลเบื้องต้นว่า สถานศึกษาแห่งนี้เราตั้งขึ้นมาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นั่นก็คือตั้งแต่การ ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองยังเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อยู่ ซึ่งผู้ที่บุกเบิก มาให้มีสถานศึกษาเกษตรแห่งนี้ก็คือท่านคุณครูทันพรหมวิทธิกุล แล้วก็เจริญเติบโตก้าวหน้ามาเรื่อยๆ จนครบ เก้าสิบ ปี ท่านผู้อำนวยการพจน์พรหมบุตรท่านก็ได้อยู่ถือว่าเป็นผู้อำนวยการเป็นผู้บริหารที่อยู่ที่นี่ยาวนานที่สุดแล้วก็สร้างตำนานสร้างประวัติศาสตร์ ที่นี่อย่าง เรียกได้ว่าศิษย์เก่าแทบทุกรุ่น จะต้องรู้จักท่านผู้อำนวยการพจน์พรหมบุตรและท่านอื่นๆท่านผู้อำนวยการดรสุกุลสุวรรณธาดาท่านมาท่านก็มา พลิกบทบาทในการจัดการศึกษาการอาชีวศึกษาอยู่ตรงนี้ให้เป็นอันดับหนึ่งของบรรดาวิทยาลัยเกษตรของประเทศไทย ผมก็แค่มา สานต่อในสิ่งที่ท่านปรมาจารย์ที่เคารพทั้งหลายได้ ทำไว้แล้วเพื่อที่จะให้คงสภาพอยู่แล้วก็หาทางร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาสถานศึกษาแห่งนี้ให้ก้าวหน้าตลอดไปโดยการร่วมมือของท่านรองผู้อำนวยการทุกคนไม่ว่าจะเป็นท่านรองผู้อำนวยการ อดุลผิวผัน ท่านรองผู้อำนวยการวิริยะพัฒนาวิสิทธิ์ ส่วนอีกท่านหนึ่ง วันนี้บอกว่าตาเจ็บไม่อยากขึ้นเวทีซุ่มอยู่แถวๆนี้แหละท่านรองสุรชาติกีรกิติกูล ท่านหนึ่งเกษียณไปเมื่อ สามสิบ กันยาที่แล้ว ซึ่งก็วันนี้ก็มาร่วมงานนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราชาวเกษตรบุรีรัมย์ เราอยู่กันเป็นครอบครัว มีผู้ที่เกษียณอายุราชการแล้ว มีผู้ที่สำเร็จ การศึกษาไปแล้ว เป็นผู้ที่คอยดูแลแนะนำพวกเรา และเราที่อยู่ตรงนี้ เราก็จะรักษาบ้านนี้ไว้ให้อยู่ดีมีสุข ทำงานให้เกิดประสิทธิภาพ โดยใช้ โต้ที่รองอดุลพูดเสมอว่าคนสำราญงานสำเร็จ ขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเกษตรบุรีรัมย์ด้วยความอบอุ่น สวัสดีครับ